แรกนะครับ หลังสงกรานต์ไม่ได้ไลฟ์นานแล้วไลฟ์ขายของนะครับ อยู่ที่ตลาดเช้าโต้รุ่งร้อยเอ็ดครับ สวัสดีครับผู้ติดตามแล้วก็ FC ทุกท่านนะครับ มาครับตลาดเช้าวันนี้ ได้จ้าถามได้จ้า วันนี้มีกุ้งก้ามกรามสดนะครับ แล้วก็เป็นปลาหมึก กล้วยนะครับ แล้วก็เป็น เนื้อหอยลายนะฮะ ไว้ผัดฉ่าหรือว่าไอ้ผัดพริกเผาอย่างเงี้ยครับเนื้อหอยลาย เป็นถาดละ60 บาทครับ ถ้านี้เป็นปลาหมึกถาดละ100กุ้งถาดละ100อย่างเงี้ยครับ ได้จ้าถามได้จ้า นะครับสอบถามได้ครับ ว่าไงท่านประหลัด สวัสดีค่ะประหลัดตื่นตั้งแต่กี่โมงประหลัดนะประหลัด ตื่นตั้งแต่กี่โมง น้ำเปล่าไม่กินได้หนู ได้ครับถามได้จ้า ถาดละ100ครับถ้าเป็นเนื้อหอยลายถาดละ60 บาทจ้าเลือกเลยครับ สวัสดีครับคนดูหนึ่งคนครับมาครับตลาดเช้าครับอากาศแจ่มใสครับวันนี้ครับ ที่โต้รุ่งร้อยเอ็ดครับหรือตลาดทุ่งเจริญได้ครับถามได้จ้า เนื้อหอยลายครับพี่ครับอันนั้นถาดละ60 บาทจ้า เนื้อหอยลายแกะครับได้ครับ ขออนุญาตนะครับ ครับ หนูแบ่งย่อยนะครับ สักครู่นะครับ แป๊บนึงครับพี่ ยายออนจ๋ารบกวนอีกนะครับ หรือพี่มีพอดีก็ได้นะครับ เดี๋ยว ขอบคุณครับ เดี๋ยวผมแหลกอีกทีได้ ขออนุญาตนะครับขอบคุณครับ ได้ครับถามได้จ้า สวัสดีครับคนดูหนึ่งคนครับ มาครับตลาดเช้าครับอาหารสดทะเลครับ ได้ครับถามได้จ้า นะครับถามได้ครับ ได้ครับร้อยเดียวครับร้อยเดียว เนื้อหอยลาย60 บาทครับ เรียนก็เรื่องมาก